วันนี้เรามีเคล็ดลับง่ายๆในการลดริ้วรอยมาฝากนะคะ ถ้าอยากรู้ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของไอติมค่ะ channel ที่จะมาแชร์เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการดูแลผิว และวันนี้เราก็มีวิธีกระชับรูขุมขนมาฝาก ด้วยสูตรจากโทนเนอร์น้ำแตงกวาค่ะ แตงกวานอกจากจะช่วยทำให้เราสดชื่นแล้วนะคะ ยังช่วยกระชับรูขุมขน แล้วก็ลบเลือนฝ้าได้ด้วย วิธีทำก็ไม่ยากค่ะ ส่วนผสมมีแค่แตงกวานะคะ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นบางๆกับเจลว่านหางจระเข้ เดี๋ยวส่วนผสมวิธีทำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
วิธีการนะคะให้เพื่อนๆหั่นแตงกวาเป็นชิ้นเล็กๆ ให้เล็กที่สุดเลยเพื่อสะดวกในการปั่น เราจะปั่นแล้วนะคะ พอปั่นเสร็จแล้วเราจะมากรองกันค่ะ เราจะรองด้วยผ้าขาวบางอีกรอบนะคะ เพื่อให้กรองกากให้ได้ละเอียดที่สุด เอาเฉพาะน้ำเลย น้ำเพียวๆเลยค่ะ พอได้แต่น้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมกับเจลว่านหางจระเข้ค่ะ เจลว่านหางจระเข้เราใช้หนึ่งซอ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน พยายามให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน พอได้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปเทใส่ขวดนะคะ ให้เพื่อนๆหาขวดเล็กๆที่เป็นขวดสเปรย์จะใช้สะดวกมากเลยแบบนี้ค่ะ
เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าง่ายมากเลยนะคะ วิธีทำของเรานะคะ พอเพื่อนๆได้โทนเนอร์น้ำแตงกวาแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆไปหาขวดแบบนี้มากรอกใส่นะคะ แล้วก็วิธีการใช้ก็คือให้เพื่อนๆนะคะเหยาะใส่สำลีนะคะสำลีเช็ดหน้านะคะ แล้วก็เอามาเช็ดเบาๆที่หน้าของเรานะคะ ให้เพื่อนๆเน้นจุดที่เป็นฝ้านะคะ เพราะว่าน้ำโทนเนอร์น้ำแตงกวาเนี่ยมันช่วยลบเลือนฝ้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยล้างออกด้วยน้ำเย็น หลังล้างหน้าแล้วให้เพื่อนๆลองสังเกตความเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง คือหน้าเรานี่มันจะลื่นแล้วก็เนียนขึ้นนะคะ ก็เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย